คนนี้บ่นุ่งเห็นบ่
บ่ฮู้แหละ
แม่นบ่
ซิ่งเลย
สบายดี มื้อนี้น้องโตเกียวก็มีโอกาสได้มาเที่ยวหาดมโนภิรมย์ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าตรงข้ามกับวัดถ้ำเจียประเทศลาวเนาะ มื้อนี้ก็มี F C ฝั่งไทยนัดเจออยู่ที่หาดมโนภิรมย์พอดีเลยพี่น้อง ก็เลยสิมาหา F C อยู่นี่เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นลงไปถ่าแล้วเพิ่นมาฮอดตั้งนานแล้วเนาะพี่น้อง ตอนทำอิฐน้องโตเกียวมาหาเพิ่นโทรหาบ่ได้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเน็ตพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยไปหาเติมเน็ตอยู่ร้านร้านค้าเนาะ เพิ่นเติมให้เฮาแล้วก็เพิ่นก็ปล่อย Wi-Fi ให้พร้อมพี่น้อง แล้วก็เฮาได้สมัครเน็ตเรียบร้อยเนาะกินนี่ก็ไปวันนี้เราก็สิลงไปตามหา F C กันเลยพี่น้องเฮามีเน็ตแล้วเดี๋ยวเฮาสิลองโทรถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นท่าอยู่ไสไปคือสงกรานต์เลยพี่น้องเอ้ยเนาะคนหลายหลายเลยอยู่หลุ่มรู้สึกว่า <coughs> รู้สึกตื่นเต้นแฮงเนาะตอนนี้ไปเอาสิหาเจออยู่บ่พี่น้องป้าซุ้มหลายขนาดเนาะรถก็หลายบ่ฮู้ว่าสิหา F C เจอหรือบ่มื้อนี้นะเพิ่นมาคนเดียวเนาะเพิ่นมาถ่ายอยู่หลุมนี่แหละบ่ฮู้ว่าสิอยู่หม้องใดเดี๋ยวเราสิลองโทรถามเพิ่นเบิ่งเนาะ
โทรหา พี่ F C ก่อนวันนี้
ฮัลโหลจ้าอยู่ไสจ้าตอนนี้อ๋อตอนนี้ <coughs> ตอนนี้อันแล้วแล้วจ้ะอันเพิ่นขึ้นไปเอารถเนาะพี่น้องเพิ่นสิลงมาเพิ่นสิเอารถลงมาลุ่มว่าซั่นแหละน้องโตเกียวสิลงไปถ่ายอยู่ลุ่มเนาะกับน้องน้อยพี่น้องไป
โดยไป
ลงไปเดี๋ยวเราสิลงไปเลือกว่าสิไปซุ้มใดเนาะ
เพิ่นมีอันขี่บานาน่าโบ๊ทนำเนาะ
แม่นกับเจ็ตสกี
อ๋อเจ็ตสกีป๊าดโตซุ่มไปสร้างมาหลายกระเดกกระดอแท้อันนี้ กว่าฮอตแกงกระเบาแล้วพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แฮงเนาะหลายรถก็หลายแบบซุ้มให้นั่งค่ะหลายขนาดเลย แบบเพิ่นแบบเฉพาะต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะภายในประเทศและต่างประเทศป้าพี่น้องสุดยอดเลย
คันว่าสงกรานต์นี่คือสิบ่มีบ่อนจอดรถเลย
แม่น
ป๊าดโตตรงข้ามกับบ้านทาสโนมือแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยคันเลี้ยวมาแต่ฝั่งลาวก็สิเห็นอยู่ปะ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 เดี๋ยวเราไปหาซุ้มหนังกันเลยเนาะมีทั้งคนไทยคนลาว เพิ่นขายของหลายหลายโตเกียวย่างบ่ได้หาเลย อือหือ
คนหลายเนาะไปเฮาย่างเลาะขึ้นไปเทิง
ไป เดี๋ยว พี่ Fc เพิ่นสิย่างมาตามหลังเนาะ แต่ว่าเรายังบ่เคยเห็นกันจักเทื่อดอกพี่น้อง
เห็นไหมกางเกงนะเอาไว้ใส่เที่ยวทะเลอะทะเลน้ำจืด <laughs>
ทะเลน้ำจืดรถหลายขนาดเลย เออ
หนึ่งสาม
มามาหาเลือกซุ้มนั่งก่อนพี่น้อง ซุ้มกะแปะน้ำเลยเนาะ
น้ำเลิกอยู่เนาะเพิ่นให้มีอันเสาอันนี้เสาอันหนึ่งบ่
แม่น
ปะเออเนี่ยนุ่งคนนี้บ่นุ่งเห็นบ่
บ่ฮู้
ใช่ไหมฮะ
ยังบ่ฮู้แหละ
แม่นบ่
บ่บ่แม่นคนนี้บ่
แม่นบ่ ฮะ
บ่ฮู้เฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะ
แม่นพี่น้องจากสิแม่น เอฟ ซี หรือบ่เนาะให้น้องน้อยแพนกล้องไปดู
เดี๋ยวเราสิแพนกล้องให้เบิ่งเนาะ
บ่ว่าสิแม่นเพิ่นหรือบ่
เพิ่นก็ยิ้มให้เฮาเด้บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เพิ่นไปจอดรถก่อนเนาะ โอ้ อยู่แถวนี้ก็คัก
เฮาสิเศร้าใส่เนาะเลิกบ่เนาะไปนี่เนาะ
บ่ฮู้สิไปจั่งใด
เพิ่นให้เสาอยู่เทิงพี่ตีเสาอะนะปะขึ้นไปเสาอยู่เทิงก่อนไปไปเบิ่งแม่นบ่บ่ฮู้จ้ะจังแม่นหรือบ่
เพิ่นหาไม่เศร้า
มาลิ้นจ้ะ
โอ้เอาเลยถ้าไม่มีที่นั่งก็
อันห่วงยางเพิ่นเสาใส่จ้ะห่วงยาง
เข้าได้ทุกที่นี่ไงใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวพาไปเอาไหม
อ๋อ จ้ะ
ไปย่างน้ำพี่น้องวันนี้เนาะ
ไงแล้วเราจะไปเอาไปเอาห่วงยางมาให้
จ้ะ
ระวังโทรศัพท์เด้อ
โทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อน
อัน แก่งกระเบายังบ่ซ้ำนี่เด้
เออน่าจะแม่นน่าจะแม่นจ้ะพี่น้องน่าจะแม่นรถ เอฟ ซี เฮาเนาะคันนี้นะเพราะว่าเพิ่นเอาอันกระจกลงแหละเพิ่นก็ถามว่ามาด้วยกันหรือเปล่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าแม่น เอฟ ซี เฮาหรือบ่หั้นน่ะ
เย็นเนาะ เอาแม่นบ่แม่นก็มาลุ้น
ครั้งแรกเลยที่ได้เจอ เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะเฮาก็ตื่นเต้นเนี่ยพี่น้อง
อืมเฮาสิเอาซุ้มนี้อะลีติ
ฮะอะไร
เอาซุ้มนี้บ่
บ่เอาซุมบ่
โอ้
เพิ่นกำลังไปเช่าห่วงยางให้เฮาเพราะว่าเฮาจะขี่ห่วงยางลงไปพุ้นย้านโทรศัพท์ตกเนาะว่าบ่
อืม
บ่เป็น บ่เป็นหยังดอก
มีความเสี่ยงเนาะที่โทรศัพท์สิตกลงไป
จักบาทจ๊ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
นี่มาแล้ว
อันนี้เราปล่อยเช่า
จ้าคืนหม้องใดจ๊ะ
บัดคืน
อ๋อเวลาขึ้นถ้าอยู่แถวนี้ก็เอาไว้ข้างบนซุ้มก็ได้ วางไว้ข้างบน เดี๋ยวไปทอนให้ก่อนนะ
ขึ้นได้อยู่บ่
ฮะ
ขึ้นได้อยู่บ่นี่
อ๋อ
โตเกียว
สบายดีจ้า น้องน้อย
สวัสดีจ้า
อะไรจ๊ะ ยังจ้ะ เข้าคลิปอยู่บ่จ๊ะ
เพิ่นบ่เข้าคลิปนำพี่น้องแต่บ่เป็นหยังเนาะ
เพิ่นคือบ่เข้าคลิปนำเข้าโลดจ้ะบ่เป็นหยัง
เพิ่นเพิ่นขี้อาย
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่อยากเข้าคลิปนำแล้วจ้ะ
โดย
เฮ็ดแนวใดน้อบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เห็นเด้ว่า เอฟ ซี เพิ่นมาหาเนาะเพิ่นก็บ่เห็นหน้าเห็นตา <laughs> อยู่อันมุกดาหารนี่บ่จ๊ะ
ห่างจากมุกดาหารอยู่ประมาณห้าสิบโล
อยู่บ้านหยังจ๊ะ
อยู่อำเภอเลิงใกล้ๆ
อำเภอหยังเกาะ
อำเภอเลิงนกทา
อำเภอเลิงนกทาเนาะพี่น้องเพิ่นมาแต่อำเภอเลิงนกทาเนาะ
โดย
จังหวัดมุกดาหาร <laughs> ถ่ายคลิปอยู่จ้ะตอนนี้กะ จังใดเนาะเฮาก็ได้ออกมาทางอันซุ้มอยู่ริมแคมน้ำนอกเนาะพี่น้องส่วนว่าอัน พี่ Fc เพิ่นก็เพิ่นบ่บ่เข้ากล้องนำเนาะพี่น้องเพิ่น เพิ่นอายกล้องเนาะเฮาก็เลยว่าสิพากันมาถ่ายคลิป แล้วเพิ่นก็ว่า อยากนั่งเล่นนำจักหน่อยเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ถามไถ่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านใดเนาะเพิ่นอยู่บ้าน ที่เฮาเว้าไปให้แหละพี่น้องลืมแล้วจักว่าอิหยังกัน
เลิงนกทา
<laughs> บ้านนกกระทาเนาะ
เลิงนกทา
เลิงนงทานกทาประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย วันนี้น้องน้อยกับน้องโตเกียวอยากขี่เจ็ตสกีพี่น้อง ก็เลยว่าจักหน่อยสิไปเช่าเพิ่น ขี่กันสองคนเนาะบ่กล้าขี่บานาน่าโบ๊ทถ้ามาหลายคนนี่คือสิม่วนเนาะเพราะว่าขี่บานาน่าโบ๊ทแล้วก็ขี่อันโดนัทนะนะ มาสองคนเห็นเพิ่นขี่อยู่ก็เลยว่าสิขี่บานาน่าโบ๊ทครั้งแรกกับน้องน้อย เราอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นมาขาย ขายของนี่
รวมอันนี้นำบ่จ๊ะสามอย่างห้า
จ้าจ้ารวมได้ อันนี้ลูกซีนลูกซีนลูกซีนหนึ่ง
อย่าง ลูกชิ้นหนึ่งจ้ะ
จ้า เนื้อกับหมู
อันนี้อย่างจ๊ะ
ห้าบาท
ซาวบาท
ห้าสิบบาท
โดนัทห้าสิบบาท
อ่าอันนี้ก็เป็นตาขึ้นพี่น้องนี่ ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะอันนี้เนาะ
นั่งได้กี่คน
เด็กน้อยนั่งได้สองคนเนาะผู้ใหญ่นั่งได้คนเดียว เพิ่นขี่เจ็ตสกีพี่น้องป๊อ คักขนาดเลยเนาะ
พี่น้อง <laughs> หน่วงน้อยมาแล้วเขาไปเสาเจตสกีมาเนาะมันสิว่าขี่สองคน <laughs> เนมเนมไปคิดว่าเอาแม่นไผวะคิดว่าบ่แม่นน้องน้อยเดี๋ยวเพิ่นสิให้ใส่เสื้อชูชีพก่อนเนาะมาใส่เสื้อชูชีพก่อน
ยัดโทรศัพท์
ตอนนี้เราก็ขี่เจ็ตสกีสองคนเนาะพี่น้องนี่ <laughs> ยานโทรศัพท์ตกขนาดเลย ว้าวคนขี่มานั่งว่าไปพี่ ไปพี่
ไปไปไป
ขวาเลี้ยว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 ว้าวพี่น้องคนขี่บานาน่าโบ๊ทอยู่กลางน้ำเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะว่าเป็นจังใดพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศรวมๆเนาะพี่น้อง คนหลายขนาด
ครับครั้งแรกเนาะไป สตาร์ททางหน้า ไป โตเกียวเพิ่นกำลังเข้ามาพี่น้องนี่ เพิ่นโบกมือแล้วเนาะ Hello มาเลยมาเลย ขับคล้ายๆกับรถจักรพี่น้องนี่ ตำระวัง ไปบัดนี้โตเกียวกะสิไปนะเพิ่นเนาะโอ้ย <laughs> ซิ่งเลย <laughs> โตเกียวย้านเด้พี่น้องนี่ ไวขนาดเลยเนาะโอ้ <laughs> ปอบ่แม่นแซมเจ็ตสกีบ่อันนี้เนาะ <laughs> บานาน่าโบ๊ท มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โตเกียวครับเองเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> พอแล้ว มาแล้วมาแล้ว วันนี้เพิ่นสิมาถ่ายรูปนำเนาะพี่น้อง ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
บ่นำ อ่าพี่พี่พี่
เพราะตัวนี้ก็น่าจะขึ้นได้เออแม่น
นี่บ่
โอ้อยู่ YouTube จ้ะบ่แม่น Facebook Facebook ก็มีแต่ว่า
ซื้อหยัง Facebook เนาะ
สาวลาวเซโนคือกัน
นี่
สาวลาวเซโน
ก็นี่เลย
สาวลาวเซโน
ใจล่ะ
ตอนนี้ พี่ Fc เพิ่นก็กลับแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากเลี้ยงข้าวแล้วก็ขอถ่ายรูปเนาะน้องโตเกียวก็ได้ถ่ายรูปกับเพิ่นไปแล้วแต่ว่าเพิ่นน่ะถ่ายเอาแต่เฮาถ่ายอะถ่ายเอาแต่น้องโตเกียวกับน้องน้อยเพิ่นน่ะบ่ถ่ายเนาะ อ่ะน้องโตเกียวกับมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบตื่นเต้นม่วนหลายพี่น้องมื้อนี้เนาะได้ขี่เจ็ตสกีเป็นครั้งแรกเพิ่นไปสอนขี่เจ็ตสกีนะหัวใจก็วายยันหัวใจวายบอกเพิ่นนะเพิ่นแบบพาเงี่ยงเงี่ยงว่าที่นะพี่น้องป๊าดอย่ามันปีนอย่ามันปีนแต่ว่าเพิ่นน่ะอยู่ข้างหลังน้องโตเกียวอยู่ข้างหน้าเพิ่นขับ น้องโตเกียวว่าบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวว่ายันหัวใจวายอะบอกเพิ่นนะพี่น้องแต่ว่าม่วนเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นว่า อันขอขับเองจ้าขอขับเองว่ะก็เลยขับเองแล้วก็บิด speed เลยพี่น้องรู้สึกแบบ รู้สึกว่าปลอดโปร่งแบบว่ารู้สึกแบบคักขนาดเลยอันนี้รถ FC เพิ่น <laughs> เพิ่นสิกลับแล้วแบบ <laughs> เพิ่นกลับแล้วเนาะพี่น้อง กะแต่บ้านเพิ่นมาประมาณห้าสิบกิโลเพิ่นว่าเนาะไกลเติบอยู่อำเภอ เลิงนกทาเนาะ ระวังรถเด้อน้องน้อยเด้อยับเข้ามา ดอกไม้หน้าบ้านคุณแม่เพิ่นก็สวยสวยพี่น้องเพิ่นขอเพิ่นถ่ายรูปเอาเฮาอีกก็เลยบอกช่อง YouTube เพิ่นไปนะว่าชื่อช่องสาวลาวเซโน Family พี่น้อง มื้อนี้ก็ม่วนหลายเนาะได้มาเที่ยวประเทศไทยพี่น้องเอ้ย พามาเที่ยวอันหาดภูมโนลม ม่วนหลายสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะพี่น้องสบายดีเด้อ บาย